สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีแมวบองปูนกรุ๊ปๆ เนี่ย เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม วันนี้พามาตามติดหน่วยของทวีชัย ภาพยนตร์ครับ ลงงานแก้บนวัดสนวนในครับ ในคืนนี้ ขึ้นจอตั้งแต่หัวค่ำแล้วครับผม จอใหม่ครับ โมดูล แสงไม่ทะลุจอครับ ดูข้างหลังไม่เห็นครับ จอคมชัด ขณะนี้ก็เวลา 18 นาฬิกาครับผม เครื่องปั่นก็สตาร์ทแล้วครับ อีกไม่นานก็น่าจะได้ลั่นครับ ร้านค้าก็มี พอสมควรครับ 10 กว่าร้านครับ ห่างหายไปนานครับ กับงานแก้บนวัดสนวนในครับ คืนนี้ เริ่มลั่นครับผม ได้ข่าวว่าจะเพิ่มตู้อีก ทุกข์ร้อนทุกข์ใจอะไร มาบนบานกับหลวงปู่ได้ครับผม ท่านใจดี กำลังจะเทสเสียงครับตอนนี้ สวยงามจริงๆ นะครับผม ยังไม่มืดนะครับ ขึ้นจอรอตั้งแต่หัวค่ำแล้วครับผม จอ 15 เมตรครับ ของทวีชัย บิ๊กทวีชัย โปรโมชั่น ภาพยนตร์ครับผม